จังหวัดตากระดมตำรวจทหารดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มชาวจีนและชาวต่างชาติกว่า 900 คนค่ะที่ได้รับการช่วยเหลือจากจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาและจะเดินทางข้ามแดนมาโดยสารเครื่องบินกลับประเทศจีนค่ะ พลตำรวจตรีสำริดเอ็มกมลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากเป็นประธานปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารตำรวจตระเวนชายแดนและฝ่ายปกครองเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มชาวจีนและชาวต่างชาติรวมกว่า 900 คนที่ได้รับการช่วยเหลือจากบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดเมวดีประเทศเมียนมาและจะเดินทางข้ามแดนบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ตำบลท่าสายลวดเพื่อไปยังท่าอากาศยานก่อนที่จะโดยสารเครื่องบินกลับประเทศจีนสำหรับชาวต่างชาติที่จะเดินทางข้ามมายังฝั่งไทยมีจำนวน 977 คนทยอยเดินทางมาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 มีนาคมโดยวันนี้จะใช้เครื่องบิน 3 ลำจากเมืองหนานหนิงประเทศจีนซึ่งสามารถที่จะบรรทุกผู้โดยสารได้ 120 คนต่อลำนำคนจีนกลับประเทศค่ะ ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ากลุ่มคนจีนกลุ่มนี้เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ที่ถูกหลอกลวงไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นปฏิบัติการมนุษยธรรมเหมือนกรณีที่จีนช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์คนไทยจากเมืองเล่าก่ายไปขึ้นเครื่องบินที่เมืองคุนหมิงกลับมายังประเทศไทยค่ะ